กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็น เวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ
Hey, Mike.
นอกเหนือจากข่าวเย็นที่เรานำมาอัปเดตกันแล้วเนี่ยเรามีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเช้าด้วย เวลา 8:30 น.เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมในอีกช่องหนึ่งได้นะครับ POPOB Channel IT ครับช่องหลักของเรานั่นเอง 8:30 น.พบกันเลยทุกวัน กลับมาที่ข่าวเย็นกันดีกว่า เรามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno 4 Pro 5G ครับ หลายๆคนเห็นผมพูดบ่อยแล้วแหละ OPPO Reno 4 OPPO Reno แต่ครั้งนี้เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่อาจจะเข้ามาขายในไทยนะครับ และเป็นรุ่นที่รองรับ 5G ด้วย จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือกล้องหลังให้มา 3 ตัวความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตใช้เป็น Snapdragon 765G นะครับผ่านการรับรองหน่วยงานจากกสทช.เป็นที่เรียบร้อย อาจเปิดตัวให้เราได้เห็นกันเร็วๆนี้ครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน OPPO Reno 4 รุ่นธรรมดาเพิ่งเปิดตัวขายในบ้านเราไปช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดดูเหมือนว่าเวอร์ชันรุ่นอัปเกรดจะมีเข้ามาขายด้วยเป็นรุ่นที่รองรับ 5G ครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยได้มีการโผล่บนฐานข้อมูลของหน่วยงานกสทช.นะครับในบ้านเราว่าผ่านการรองรับเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งสเปคของตัว OPPO Reno 4 Pro 5G เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz ครับยังมีค่าความสว่างนะครับที่ดันไปได้สูงสุดถึง 1,100 นิตอีกต่างหากด้วย ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขา เวลาเราเล่นโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้บนที่แสงจ้าๆแดดจัดๆเนี่ยก็เห็นแบบชัดเจนไม่มีการสะท้อนแสงแต่อย่างใดนะครับ ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon 765G ครับที่รองรับเครือข่าย 5G ด้วย แต่ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ารองรับความถี่ 5G ในไทยด้วยหรือเปล่า ส่วน RAM เนี่ยให้มา 8 GB แล้วก็ 12 GB เขาแบ่งเป็น 2 รุ่นครับ บนมาตรฐาน LPDDR4X ความจุหรือว่า ROM นะครับก็จะมี 128 และ 256 ตัวนี้บนมาตรฐานเก่า UFS 2.1 นะครับ กล้องหลัง 3 ตัว 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 13 ล้าน และ Telephoto 13 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ และเซ็นเซอร์อื่นๆ เกี่ยวกับการเล่นเกมและการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างครบเลย ลำโพงคู่นะครับ แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ มาพร้อมกับ Android 10 และ ColorOS 7.2 สีที่เขาจะมาวางขายเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สีดำ สีขาว เขียว น้ำเงิน แดงนะครับ ซึ่งก็ต้องมารอรุ้นกันว่าบ้านเราเนี่ยจะเอาสีไหนมาขายบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแหละที่ OPPO Reno 4 Pro 5G ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย ต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ OPPO ประเทศไทยจะเอารุ่นแรมความจุเท่าไหร่ และหน่วยความจำเท่าไหร่มาขายกันบ้าง ในราคาเท่าไหร่บ้าง ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่ เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
OPPO Reno 4 Pro.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึงหน้าจอมอนิเตอร์นั่นแหละ จากค่าย Lenovo ครับ มีการเปิดตัว ThinkVision นะครับ มอนิเตอร์ขนาด 27 นิ้ว ความละเอียด 2K แสดงผลสี sRGB ได้ถึง 99% ครับ ในราคาแค่ 8,500 บาท Lenovo เปิดตัวจอมอนิเตอร์ขนาด 27 นิ้วรุ่นใหม่นะครับ ในชื่อซีรีส์ว่า ThinkVision ที่ประเทศจีนเป็นที่แรก โดยตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับความละเอียดของหน้าจอแสดงผลถึง 2K 99% ของ sRGB นะครับ ที่มีค่า refresh สีเนี่ยก็ค่อนข้างดี มาจากในโรงงานเลย และยังมีการรองรับพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C สำหรับการชาร์จในตัวด้วย ราคาก็ถือว่าไม่แรงเกินไปนะครับ อยู่ที่ 1,899 หยวน หรือประมาณ 8,500 บาท ถ้าตีเป็นเงินไทยครับ จอมอนิเตอร์ตัวนี้สามารถปรับมุมมองนะครับของหน้าจอได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้น ก้มหน้า เงยหน้านะครับ ก็สามารถปรับได้ด้วยแกนตั้งของเขา อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอร์ต USB Type C ในตัวนี่แหละ ที่ทำให้จอมอนิเตอร์รุ่นนี้เนี่ยใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวฐานของหน้าจอเขาก็จะมีแท่นสำหรับการวางโทรศัพท์มือถือไว้ด้วยเผื่อเอาไว้ชาร์จประมาณนั้นครับ ก็หวังว่ารุ่นนี้จะมีเข้ามาขายในไทยกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นจอมอนิเตอร์อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ และออกแบบมาใช้งานคู่กับสมาร์ทโฟนได้เป็นอย่างดีจริงๆ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคนนี้ของเราต่อไปครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากรับชมข่าวสารเกี่ยวกับทาง IT เพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้ทางแฟนเพจของเราครับ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย